อย่าบูลลี่เลยค่ะ ไม่มีใครอยากเกิดมาไม่สมบูรณ์หรอกค่ะ ที่สุดแล้วเนี่ยเขาคือคนที่แสดงความกล้าหาญและไม่กลัวกับคำพูดใครเลย ฟินขอให้หนูรัตน์นะคะ เป็นตัวอย่างของคนที่มีฝัน แล้วไม่กลัวไม่สนใจขีดจำกัดของตัวเอง และก้าวไปคว้าสิ่งที่ตัวเองฝันให้ได้ ฟินขอมอบมงนี้ เป็นมง Miss Congeniality ให้กับหนูรัตน์ค่ะ
และทุกท่านครับนี่คือการมอบตำแหน่งครับกับนางงามมิตรภาพหรือ Miss Congeniality ให้กับหนูรัตน์สุภัชยาชาวภูเวียงครับ แสดงความยินดีกับหนูรัตน์ด้วยนะครับ และนี่ครับถือได้ว่าเป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจนะครับ และเป็นความภาคภูมิใจของเธอคนนี้ครับกับน้องหนูรัตน์ครับ
จะบอกว่าที่ผ่านมานะคะ หนูรัตเป็นคนปกติคนหนึ่งไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลยค่ะทำงานเหมือนเพื่อน แข่งแคมเปญเหมือนเพื่อน ตื่นเช้าพร้อมเพื่อนส่งงานพร้อมเพื่อนเผลอๆส่งเร็วกว่าเพื่อนด้วยค่ะ ต้องบอกว่าหนูรัตทำงานได้ดีมากเข้ากับทุกคนได้ดี ในวันที่เราเครียดมากๆหนูรัตให้กำลังใจคนอื่นค่ะ เป็นอะไรที่แบบหนูรู้สึกว่าแบบโหไนมากเลยในวันที่เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยเดินมาก่อนหนูรัตบอกว่าไม่เป็นไรนะสู้ๆนะหนูแบบโอ๊ยหนูรัตทำได้หนูก็ทำได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องรัตน์ด้วยนะครับหนูรัตน์ครับมีอะไรอยากจะพูดความรู้สึกครับ
วันนี้น้องหนูรัตต้องขอบคุณแม่มาคุณมากๆเลยที่ให้ได้มงกุฎวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะได้ มิสแกรนด์สระบุรีในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณน้องหนูรัตน์ด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับคุณโบฟินนะครับน้องเจี๊ยบและหนูรัตน์ครับสุภัชยาชาวภูเวียงนางงามมิตรภาพ Miss Congeniality